สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ทีเด็ดจาก SK Ball นะครับผมวันนี้ฟุตบอล วันอาทิตย์นะครับ ยังอยู่ในช่วงสุดสัปดาห์ฟุตบอลเตะกันมากมายนะครับผมก็5ลีกดังเป็น ลีกที่เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับผมวันนี้จัดมาเหมือนเดิมครับ3คู่ นะครับผมหยิบมาคู่แรกนะครับผมเริ่มที่ บุนเดสลีกาก่อนนะครับไปดูที่เกมที่สูสีมากๆนะครับ กลัดบักเจอกับเวเดอร์เบรเมนนะครับผมก็เป็น2ทีมที่ผลงานพอๆกันเลยนะ ฟอร์มช่วงหลังนะครับแต่ว่าทางฝั่งเบรเมนอาจจะดูดีกว่าแบบ เห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าไม่แพ้ใครมาหลายเกมรวดแล้วนะครับ แต่ว่าเบรเมนมีปัญหาเรื่องของความฟิตนะครับเพราะว่าเพิ่งเตะเกมกลางสัปดาห์มาแล้วก็เป็นเกมใหญ่ด้วย ในการบุกไปเอาชนะชาลเก้ 04 มา 2-0 นะครับส่วนกลัดบักพลาดท่ามานะครับในเกมล่าสุดบุกไปแพ้ดูเซลดอฟมา 1-3 นะครับผมแต่ว่านั่นเป็นเกมเยือนนะครับผมวันนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับซึ่งเป็นจุดแข็งอยู่แล้วนะครับเบเมน พักมาน้อยกว่านะครับไม่เหมือนกับกันบาที่พักมาเต็มๆ1สัปดาห์นะครับแล้วก็ พักหลังถึงแม้ว่าในบ้านของกันบาอาจจะดูย่ำแย่สักหน่อยหนึ่งแต่ว่าสถิติการเจอกันกับเบเมนนะครับ พักหลังต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่จะเป็นบ้านใครบ้านมันนะครับผมก็วันนี้เลยเปิดมาครับให้กันบัก เป็นตอบบอป่านะครับผมยังให้เลือกเชียร์ไปที่ กัดบักกันแล้วกันนะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับไปดูที่กาโชสดานะครับนาโปลีเจอกับเจนัวนะครับ นาโปลีนะครับก็เพิ่งเตะเกมกลางสัปดาห์มาเหมือนกันนะครับแถมไปแพ้ด้วยนะครับ แพ้เอโปลีเป็น 1-2 นะครับเป็นการบุกไปเยือนนะครับผมวันนี้ได้กลับมาเล่นที่ซานเปาโลนะครับทีมที่คุ้นเคยนะครับเจอกับทีมที่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับนั่นก็คือ เจนัวนะครับผลงานไม่ดีนะครับเจนัวพักหลังนี้ปัญหาเยอะเลยนะครับทั้งเรื่องของเกมรับเกมรุกนะครับเสียประตูเยอะยิงใครก็ไม่ค่อยได้นะครับผมวันนี้ผมมองว่า นาโปลีก็อัดอั้นมานะครับผมแพ้มาวันนี้ต้องการการระบายความแค้นนะครับผมเชื่อว่าวันนี้3คะแนนไม่น่าพลาดสำหรับเจ้าถิ่นนะครับลุ้นแค่ว่าวันนี้จะชนะกี่ประตูเท่านั้นเองนะครับผมวันนี้เลยเปิดมา ให้นาโปลีต่อ 1.5 ผมยังให้เลือกเชียร์ไว้ที่นาโปลีนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายยังอยู่ในกาโชเซเรียนะครับไปดูที่ลาซิโอเจอกับทางฝั่ง ซาโซโลนะครับผมลาซิโอผลงานดีกว่านะครับ เพิ่งจะพลิกล็อกมานะครับในการแพ้สเปามา 0-1 นะครับเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถือว่าพลิกล็อกเยอะเลยนะบอลอิตาลีในช่วงกลางสัปดาห์นะครับส่วนซาโซโลนะครับหลังจากที่พวกเขาย่ำแย่มานานหลายเกมนะครับเสียประตูค่อนข้างเยอะแล้วก็แพ้มารัวๆล่าสุดเป็นการชนะคีโวมา 4-0 นะครับแต่ก็ไม่แปลกอะไรครับคีโวเป็นทีมที่ ตกชั้นแน่นอนครับตอนนี้มี 11แต้มจาก30เกมนะครับผลงานย่ำแย่มากๆนะครับ แต่วันนี้ถือว่าแตกต่างนะครับเจอลาซิโอที่เป็นงานที่หนักมากๆนะแล้วก็ต้องไปเยือนที่ กรุงโรมด้วยนะครับลาซิโอค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ กับการเล่นในถิ่นแล้วก็เกมรุกเป็นทีมที่จัดจ้านอยู่แล้วนะครับเกมบุกดุดันมากๆนะครับในบ้านสถิติค่อนข้างดียิงได้กระจายเลยนะครับผมมองว่าวันนี้นะครับเรื่องของสภาพนักเตะอะไรต่างๆลาซิโอยังดูดีกว่านะครับซาโซโลเกมเยือนไม่ไหวนะครับ เสียประตูเป็นน้ำเหมือนกันนะครับผมอ่ะก็ ดูแล้ววันนี้นะครับยังน่าเชียร์ไปที่ลาซิโอนะครับ rate เปิดมา 1.25 เชื่อว่าชนะได้นะครับเราลุ้นกินเต็มเม็ดที่2ก่อนแล้วกันนะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้นะครับ3คู่นะจัดไปในส่วน ของกลัดบักนะครับผมแล้วก็มี นาโปลีแล้วก็ลาซิโอนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ